ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มารีวิวนะครับกับกล้องนะครับเป็นตัวนี้นะครับสั่งมาจาก Shopee ในราคา ไม่ถึงพันนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับส่วนตัวกล้องเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีปุ่มด้านข้างเนี่ยกด5ปุ่มนะครับแล้วก็ จะมีไฟนะครับช่วยในการกลางคืนแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่า ส่วน กล้องนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ ตัวกล้องเนี่ยโดยที่จะมีตัวนี้นะครับจะเป็นช่องด้านใต้นะครับด้านใต้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องใส่ SD card memory นะครับโดยที่หันหน้าตัวโลโก้ของการ์ดเนี่ยเข้าหาจอนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับให้ดังกิ๊กนะครับเรียบร้อยนะครับ ปิดเลย ปิดเลย ส่วนด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยมันก็จะมีตัวที่ต่อกับหมุดตัว กล้องตัวติดกระจกนะครับ แล้วก็จะมี2อันนะครับก็คือเป็นไฟนะครับเป็นช่องไฟกับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นตัวกล้องหลังนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่2สายแค่นั้นเองนะครับก็คือสาย ไฟเข้านะครับแล้วก็สายกล้องหลังนะครับแล้วก็ปุ่มด้านข้างเนี่ย5ปุ่มนะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับโดยตัวเนี้ย หมุน ไหนแล้ว โอเคการหมุนก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนทวนเข็มไปเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องล็อกก่อนนะครับ อันนี้ใส่อันนี้ไปก่อน กึ๊ก นะครับ แค่เสียบ2สายนะครับสายไฟเข้ากับไอ เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะเป็นช่องกล้องหลังนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็หมุน เดี๋ยวเราค่อยมาหมุนแบบ หยาบๆไปก่อนนะครับค่อยหมุนละเอียดเพราะว่าเราต้องมาดูมุมมองการขับขี่อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับ ลืมบอกไปเดี๋ยวค่อยมา ตอนหลังก็ได้เกี่ยวกับการเดินสายนะครับ ตอนนี้ ก็คือว่าเราแค่สตาร์ทรถนะครับ กล้องก็จะติดอัตโนมัติเลย นะครับถือ2มือก็ได้ให้มัน นั้นหน่อย โอเคนะครับกล้องเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับก็คือว่ามันจะอัตโนมัตินะครับมันก็จะ record ไว้นะครับแล้วก็จะมีตัวเลขนะครับนี่คือการยืนยันว่า record ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรากดปิดก่อนนะครับโดยกดปุ่มตรงกลางนะครับปุ่มนี้นะครับ กดตรงกลางก่อนนะครับเพื่อหยุดเราจะมาดูฟังก์ชันข้างในนะครับ กดด้านล่างสุดนะครับจะเป็นเมนูนะครับ เปิดเข้ามานะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ปรับ เข้าไปดูข้างในครับความละเอียดนะครับก็จะมี720 Full HD 1080 แล้วก็ มีเหนือกว่า Full HD อีกนะครับเป็น 1296 นะครับแต่ว่าผมจะใช้แค่ 1080 ก็พอเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ความละเอียดสูงเนี่ย มันก็จะเปลือง memory นะครับ เรา ใช้แค่พอดีก็พอนะครับ หรือว่าใครที่มีการ์ดที่คิดว่า ดีหน่อยนะครับ ก็จะต้องการความละเอียดสูงก็อันนี้คือแล้วแต่นะครับ ไปปรับได้เลยนะครับ บันทึกกล้องวิดีโอหน้าหลังนะครับ ก็คือการเปิดไว้นะครับ คือบันทึกทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันนะครับ อันนี้ตั้งเวลาบันทึกนะครับ อันนี้ก็คือ1ใน1ไฟล์เนี่ย เราจะสามารถที่จะบันทึกเป็นไฟล์เนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถเป็นบันทึกเป็นไฟล์ใหญ่ได้นะครับอ๋อ บันทึกเป็นไฟล์ใหญ่ได้ครับ แต่ว่าเราจะเอาแค่ไฟล์ที่มันสำคัญสำคัญนะครับ บางทีเจอเหตุการณ์เนี้ยเราต้องการถ้าไปดึงไฟล์ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะใช้เวลานานมากนะครับ มันจะเป็นแบ่งเป็นไฟล์นะครับ ก็คือว่า1ไฟล์เนี่ยใช้เวลาแค่3นาที ซึ่งผมใช้3นาที ใครจะเอา5นาทีก็ได้นะครับ1นาทีเนี่ยถือว่าน้อยไปครับ แล้วก็ อันนี้ช่วงระยะเวลาการบันทึกอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ WDR นะครับ ก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับการคล้ายๆเหมือนการชดเชยแสงอะเหมือนเวลาเราเคยไปถ่ายรูปย้อนแสงไหมถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราไม่มีตัว WDR ช่วยเนี่ย มันจะทำให้ภาพ นะครับ ก็คือหน้ามืดอะสังเกตไหมเวลาด้านหลังเป็นดวงอาทิตย์เนี่ยเราถ่ายคนเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมี WDR ช่วยเนี่ย มันก็จะช่วยให้เปิดไว้นะครับ มันก็จะช่วยให้เราเห็นได้ชัดนะครับ คือว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายภาพเนี่ย มันก็จะเห็น ชัดกว่านะครับ มันเหมือนเป็นการเปิดเงานั่นเองนะครับ ส่วนการชดเชยแสงนะครับ อันนี้ ก็คล้ายๆกับ WDR คือเราตั้งเป็นแมนนวลนะครับ เกี่ยวกับการเปิดนะครับ เพิ่มแสงลดแสงอะไรแบบนี้ การจับความเคลื่อนไหว การบันทึกเสียงนะครับ แสดงเวลาวันที่นะครับ G sensor นะครับ G sensor ก็คล้ายๆเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดว่ามีการกระแทกสมมุตินะครับ อนาคต ก็คือว่าไม่ใช่อนาคต ขอย้ายเกิดขึ้นเลย ก็คือว่าการชนนะครับ พอชนปุ๊บกล้องมันก็จะล็อกภาพตรงนั้นนะครับ อัตโนมัตินั่นเองนะครับ Parking Mode Parking Mode หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราจอดไว้แล้วก็มีคนมาชนนะครับ กล้องจะทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทะเบียนรถอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ การเตือนออกนอกเลนก็ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็มากดตรงโหมดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเซต การพักหน้าจอนะครับ ก็ คือการที่ กล้อง มันพักหน้าจอคือมันดับไปนะครับ แต่ว่ากล้องยังทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันนี้เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันเปิดหรือปิดนะครับ อันนี้คือแล้วแต่นะครับ เปิดปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ ความเฮิร์ตนะครับ ปุ่มกดนะครับ การตั้งภาษา วันเวลาวันที่นะครับ อันนี้ก็ไปตั้งไว้นะครับ ซึ่งวันที่ของผม วันนี้6 โมงแล้วทำไมมันยัง57วะ55 56เอาเป็นว่าอันนี้ตั้งตรงละ นะครับ ก็จบไปนะครับ Format card นะครับ ก็คือว่าแนะนำว่าหลังจากที่ทุกครั้งนะครับ ที่เราเอาไฟล์ลงนะครับ หรือไม่เราก็ เป็นการ์ดใหม่นะครับ เราก็ควรที่จะ format card ก่อนนะครับ คือการเซตเนี่ยคร่าวๆนะครับ แค่เซตวันที่เฉยๆนะครับ ก็จบละทีนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็จะมีการโชว์ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้คือไม่มีปัญหาครับ อันนี้คือให้ดูหน้าจออ๋อลืม อันนี้นะครับ ลอกออกไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นชัด นะครับ วงเล็บคือถ้ามันไม่เสียแล้วนะครับ ถ้าไม่คิดว่ามันจะเสียแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ มันเป็นแค่พลาสติกนะครับ ทีนี้ภาพก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ถือว่าชัดพอควรเลยนะครับ หน้าจอเนี่ย ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มนี้ก่อนดีกว่าครับ ปุ่มที่2นะครับ ปุ่มนี้เป็นการมุมมองนะครับ มุมมองว่าถ่าย พร้อมกันนะครับ2อันนะครับ หรือว่าจะเอาเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว หรือว่าด้านหลังอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ กดปุ่มนี้แต่ผมจะเอาเป็นด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็จอด้านหลังจอเล็ก นะครับ ทีนี้ก็เป็นการจบขั้นตอนเกี่ยวกับการรีวิวกล้องหน้านะครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยใครๆก็ต่อเป็นอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆครับ แค่ ตัวดูดปิดกระจกนะครับ แล้วก็แค่มีไฟแค่นั้นจบนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ยาก จริงๆ ยากไม่ใช่สิ ยาก advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ยาก advance ขึ้นมาหน่อยก็คือการต่อกล้องหลังนะครับ โดยที่สายกล้องหลังนะครับ ก็เป็นแจ็คตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแอบสายนะครับ โดยไล่สายเนี่ยตัวเนี้ย ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ เอานิ้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความแข็งแรงของนิ้วนิดนึงนะครับ ยัดเข้ามานะครับทั้งสองสายเลยนะครับ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ แล้วก็มายัดนะครับ ด้านใต้เนี่ย ยัดเข้ามาเลยนะครับ ยัดแล้วก็ผมจะมาตรงนี้นะครับ เป็นตัวแยกนะครับ แยกตรงนี้นะครับ แยกตรงนี้ก็คือว่า เนื่องจาก Toyota Yaris นะครับ ไอ้หัวชาร์จตัวเนี้ย นะครับ มันอยู่ ฝั่งที่ใกล้กับ คนนั่งนะครับ ซึ่ง บางคนเนี่ย อาจจะต้องแยกตรงนี้นะครับ เนื่องจากไอ้ตัวชาร์จนะครับ หัวจุดบุหรี่เนี่ยอยู่แถวนี้นะครับ รถทั่วไปเนี่ยเป็นหลายๆคันเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ของ Toyota Yaris นะครับ รถที่เราใช้ในการรีวิวเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะไล่โดยการแอบตรงคานตรงนี้นะครับ แอบคานตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็นยางนะครับ เราสามารถที่จะยัดเข้ามานะครับ ยัด ไปได้เลยนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ยัดอาจจะต้องแบบ โอเค ยัดเข้าไปนะครับ ผมก็ไล่ตามนี้นะครับ แล้วก็เอามาอ้อม นะครับ อ้อม เบาะคนนั่งนะครับ แล้วก็มาณจุดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเสียบจบครับสำหรับไอ เกี่ยวกับไฟเข้านะครับ ส่วน อีกสายหนึ่งนะครับ ไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันนะครับ ว่าเราจะต่อกันยังไงนะครับ ไปด้านหลังต่อเลย โอเคแล้วทีนี้ก็คือการใส่กล้องหลัง นะครับกล้องหลังเนี่ย เราสังเกตได้ว่าเราจะเห็นไฟส่องทะเบียนเนี่ยคือตรงนี้นะครับจะมี2ดวง นะครับโดยที่เราต้องมาแกะไอ้ แผ่นให้ข้างนอกนะครับแผ่นตรงนี้ เดี๋ยวเนี่ยมาดูด้านใต้ดีกว่ามาดูด้านใต้เนี่ย มันจะเห็นตรงไฟส่องทะเบียนนะครับนี่ตรงรูนี้นะครับ รูนี้นะครับเราจะร้อยสายเข้ามานะครับ โดยที่ก็แค่ง่ายๆครับแค่เราเอาสาย
ค่อยไปตัดต่อเอง
เข้าไปข้างใน สายอยู่ไหนโอเคเนี่ยสายเข้ามาปั๊บ จบเลย แค่นี้เอง นะครับร้อยสายแล้วก็มาเก็บงานทีนี้แล้วก็เอา ไฟส่องทะเบียนอยู่ฝั่งไหนวะ ตรงนี้ เจอไหม มันส่องด้านไหนเอาส่องด้านนี้ไหมเนี่ยแล้วก็ยัดปิดเข้าไปนะครับแค่นี้เอง เดี๋ยวค่อยงั้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามา คำนวณสายก่อน อันนี้ติดไว้คร่าวๆก่อนประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดัดเอา อ๋อไม่ได้ Toyota ฝั่งนี้ได้ไหม เวลาเปิดตรงนี้กดกล้องนี้ใช่ไหมเดี๋ยว
นี่แปะตรงนี้ต้องแปะตรงนี้แปะตรงนี้
หรืออาจจะแปะตรงนี้เลยเหรอ
เออใช่
แปะตรงนี้ใช่ไหมโอเคเนี่ยใกล้ๆกัน
แปะตรงนี้
เอาเป็นว่าเราแปะคร่าวๆเอาไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ แล้วเราก็สายตัวนี้เราเก็บได้เลย อันนี้มันไม่ดีแล้วช่างมัน อันนี้เราก็แค่ยัดกลับเข้าไปนะครับ หรือว่าสายอาจจะทำให้มันเกินมานิดนึงดีกว่า แล้วก็ยัดเก็บ อาจจะ มือใหม่นิดนึง โอเคแล้วหลังจากที่เราร้อยกล้องนะครับตัวนี้ มาทางไฟ ส่องทะเบียนนะครับ เราก็จะมาเจอไอ้ตัวแจ็คตัวนี้แล้วก็ต่อตัวแจ็คตรงนี้เข้าไปนะครับก็เป็นอันจบ ขั้นตอนนะครับทีนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการเก็บสายทั่วไปแล้ว นี่เก็บสายก็เก็บ ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวเรามาม้วนๆนะครับอ๋ออย่าลืมว่าไอเนี้ยตามที่บอกไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเส้นสีแดงนะครับนี่คือไฟถอยนะครับไฟถอยคือไฟนี้นะครับไฟสีอันเนี้ยสายสีขาวเนี่ย ไฟถอยกับ ตัวสายสีแดงของกล้องเนี่ยก็คือว่าเราจะจ้ำกับไฟสายสีแดงนะครับไฟเนี้ย นะครับคือจ้ำกันผมอาจจะเก็บงานได้ไม่เนียนเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคแล้วแหละคือว่าเอาให้ไฟไม่รั่วก็พอนะครับเก็บสายทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการ ม้วนสายแล้วทีนี้ก็เรียบร้อยครับเสร็จ ครับโอเคหลังจากที่เราเดินสายมานะครับ จากสายเนี่ย จากด้านในรถนะครับ อันนี้นะครับ สายคือเราจะเอาเข้ามานะครับ โดยจะเป็นแจ็คแยกต่อจากเมื่อกี้ สีแดงนะครับ เข้า อันนี้นะครับ ผมจะย้ำหน่อยคือรถ Toyota Yaris เนี่ย สีแดงมันจะใช้กับ อธิบายไงดี สีแดงจะใช้กับไฟถอยนะครับ ทีเนี้ยไอเนี้ยบางคนนะครับ ไม่กล้าแกะนี้นะครับ ไม่กล้าแกะ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ตัวคลิปล็อกเฉยๆนะครับ ก็ ขอความ อันนี้คือแกะเบาๆนิดนึงนะครับ ก็คือเราดึงออกมาเลยเนี่ย เอามืองัดออกมานะครับ เดี๋ยว อันนี้เราเสร็จขั้นตอนแล้วการต่อกล้องนะครับ เข้ากับป้ายทะเบียนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดนะครับ ก็ไม่ยากครับแค่เล็งให้ตรงนะครับ อันนี้ก็คือต้องมาช่วยหน่อย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีนะครับ หลังจากที่เรา ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งกล้องหลัง นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราสตาร์ทรถเนี่ย ก็ตามไล่สายนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไอ้กล้องหน้าเนี่ย ใครๆก็ทำเป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังดีกว่านะครับ พอเราสับเข้าเกียร์ถอย ปั๊บ นี่นะครับ มันจะมีเส้นนะครับ มีเส้น3เส้น อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปปรับใหม่นะครับ อาจจะใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่าสิ่งของก็ได้นะครับ ในการที่จะวางตำแหน่งของกล้องนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับ เป็นเส้นเนี่ย stop เนี่ยจะมีตัว L ตัว R นะครับ L ซ้าย R ขวานะครับ left กับ right นะครับ อันเนี้ยอาจจะไม่ยากแล้ว ก็คือไปหมุนตำแหน่งของกล้องแค่นั้นเองนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราคิดว่ากะระยะได้ถูกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ จบขั้นตอนนะครับสำหรับ การติดตั้งกล้องนะครับ หน้าหลัง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้นะครับ ว่ารถรุ่นไหน ใช้ไฟถอยสีอะไรนะครับตำแหน่งการแกะตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมหาให้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า วันนี้เราใช้ ก็คือว่า Toyota Yaris นะครับ Yaris เนี่ยจะใช้ ไฟถอยสีแดงนะครับ ดังนั้นเนี่ยใช้กล้องหลังสีแดงกับสีแดงนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดของการต่อกล้องแล้ว ก็คือว่าสีแดงกับสีแดงต่อเข้ากันปั๊บต่อ3อันนะครับ ส่วนเมนูเนี่ยก็คือว่าไปเล่นกันเองนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายแล้ว คือมันจะยากสุดก็ตรงที่ สายกล้องหลังเนี่ย อาจจะ เก็บงานแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าขั้นตอนนะครับ ก็จะประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ